สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz เพราะมันอยู่ที่ใจไม่ใช่เสียง ในยุคที่ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ไม่เพียงเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันแล้ว แต่ยังช่วยเปิดประตูสู่โอกาสในการทำงานและการสร้างรายได้ให้กับผู้คนมากมาย อย่างไรก็ตามยังมีคนจำนวนไม่น้อยในสังคม ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการใช้ชีวิต และขาดโอกาสในการแสดงศักยภาพของตัวเอง หนึ่งในนั้นคือกลุ่มผู้พิการซึ่งมีสัดส่วนราว 3% ของจำนวนประชากรไทย ที่มีอยู่ถึง 66 ล้านคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนหูหนวก ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนมากกว่า 375,000 คน การมีข้อจำกัดในด้านการสื่อสาร รวมถึงการขาดโอกาสในการเข้าถึงอาชีพ และการสร้างรายได้ ถือเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญของพวกเขาที่ต้องเผชิญ กลุ่มคนหูหนวกถึงแม้จะมีข้อจำกัดด้านร่างกายจากความพิการทางการได้ยิน แต่กลับไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตและการทำงาน พวกเขายังคงเดินหน้าสร้างโอกาสไม่เคยย่อท้อ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพที่ซุกซ่อนอยู่ในหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ซึ่งพวกเขาต้องการที่จะได้รับโอกาสที่แลกมาด้วยการพิสูจน์ตัวเอง เมื่อพูดถึงกลุ่มผู้พิการทางการได้ยินแล้ว ผู้คนทั่วไปหรือนายจ้างมักจะไม่มั่นใจในตัวของพวกเขาเหล่านั้น ส่วนมากจะชอบคิดว่าพวกเขาไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนอื่น เพียงเพราะเป็นคนหูหนวก บางคนแสดงความไม่มั่นใจในตัวของคนหูหนวก เพียงเพราะคนหูหนวกไม่ได้ยินเสียง แต่จริงๆแล้วคนหูหนวกก็สามารถติดต่อสื่อสารได้ รับรู้ได้จากสีหน้า ท่าทาง และการอ่านปาก แต่เมื่อพวกเขาเจอเหตุการณ์แบบนั้น ทำให้เกิดแรงผลักดันเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่า กลุ่มคนหูหนวกก็สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนปกติ ทักษะด้านการสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน พวกเขาพยายามพัฒนาการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าถึงแม้พวกเขาจะไม่สามารถพูดออกมาเป็นเสียงได้ แต่ก็ยังคุยกับคนอื่นได้แบบไร้ข้อจำกัด พวกเขาพร้อมที่จะพัฒนาทักษะการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอยู่เสมอ บางครั้งอาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจหรือไม่ยอมรับ ถึงเป็นอย่างนั้นพวกเขาก็ยังตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุด เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่มีอุปสรรคใดที่จะฝ่าฟันไปไม่ได้ ที่ผ่านมาพวกเขาเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านความท้าทายต่างๆ โดยเฉพาะมุมมองและความเข้าใจของคนทั่วไปที่มีต่อคนหูหนวก ที่บางครั้งทำให้รู้สึกไม่ดี แต่ด้วยความพยายามและการลงมือทำอย่างไม่ยอมแพ้ ทำให้หลายคนเริ่มให้การยอมรับคนหูหนวกมากขึ้น ไม่ตัดสินจากภายนอก เทคโนโลยีช่วยเปิดประตูสู่โอกาส หนึ่งในอุปสรรคของผู้พิการทางการได้ยินคงหนีไม่พ้นเรื่องการสื่อสาร ด้วยข้อจำกัดทางการพูดทำให้ทางเลือกในการสื่อสารจำกัดไว้เพียงการเขียนผ่านตัวอักษร และการใช้ภาษามือ ซึ่งเปรียบเสมือนภาษาหลักที่พวกเขาใช้ในการพูดคุย แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน ที่มีฟังก์ชันในการใช้ที่หลากหลาย และการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมในทุกแถบพื้นที่ ช่วยเพิ่มการเข้าถึงตัวเลือกในการสื่อสารให้กับผู้พิการทางการได้ยินมากยิ่งขึ้น ขอเพียงเปิดใจและให้โอกาส ทุกชีวิตล้วนต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในรูปแบบที่แตกต่างกันไป กลุ่มผู้พิการทางการได้ยินก็เช่นกัน หลายครั้งพวกเขาต้องรับมือกับการที่คนในสังคมไม่เปิดใจและยอมรับ ซึ่งพวกเขาอยากได้รับโอกาสให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับพวกเขา อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าพวกเขาจะทำไม่ได้ ซึ่งพวกเขาไม่ได้อยากจะขออะไรที่มากไปกว่าคนอื่น แต่พวกเขาอยากได้รับสิทธิ์และโอกาสเท่าๆกับคนอื่นแค่นั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ marketreeonline.com